ซิโก้เตรียมแถลงข่าวการเสียชีวิตของน้องดอม หลัง 18 นาฬิกาผ่านระบบซูม วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง นักฟุตบอลและโค้ชชื่อดัง เตรียมแถลงข่าวผ่านทางระบบซูม เพื่อชี้แจงรายละเอียดการเสียชีวิตน้องดอม ดวงเพชรพรหมเทพ ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ ที่เคยเป็นข่าวโด่งดัง หลังจาก 13 ชีวิตจากทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงรายเมื่อปี 2561 โดยทางซิโก้เผยว่าการแถลงข่าวนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา 6 โมงเย็นผ่านทางระบบซูม โดยจะไม่มีการแถลงข่าวที่สำนักงาน ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเด็ดขาด โดยจะแถลงได้ต้องรอทางโรงพยาบาลก่อน สำหรับการแถลงข่าวนี้ทางซิโก้จะรอเอกสารยืนยันจากทางโรงพยาบาลอีกครั้ง คาดว่าน่าจะหลังเวลา 6 โมงเย็น ท่ามกลางเพื่อนร่วมชะตากรรม 13 หมูป่าที่ต่างโพสต์อาลัยกันอย่างสุดเศร้า